สวัสดีครับ โอเค วันนี้ผมแอดมินของ PES THAI นะครับ กลับมาเจอทุกคนอีกแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปชมกันเลยครับ โอเคครับ เข้ามานะครับ นี่เป็นโฟลเดอร์ PESEDIT Selector นะครับ ที่เข้าจากตรงนี้นะครับ นี่ PESEDIT นะครับ เราคลิกเข้ามาปุ๊บ เจออย่างนี้นะครับ ปุ๊บ เราเข้าไปที่ Stadium เลย วันนี้เราจะมาสอนตัว Stadium Switcher นะครับ โอเค เดี๋ยวจะไม่รู้นะครับว่าเราทำอะไร มันจะมีขึ้นมาให้ดาวน์โหลดสนามตรงนี้นะครับ พอเราคลิกเนี่ย มันจะไปสู่หน้าดาวน์โหลดสนามนะครับเปิดให้ดูก็ได้ครับ สักครู่นะครับ เนี่ยมันจะมีสนามแล้วก็มีวิธีสอนเราอยู่นะครับ ว่าเป็นอะไร โคตรรำคาญในโฆษณานี้เลยแม่ง ขึ้นทั้งวันเว็บอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ เนี่ยมันจะมีลิงก์กับสนามนะครับรอบนี้ผมขอเอาสนาม Signal Iduna Park นะครับ ของโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับ อ่ะ โหลดนะครับ โอเค ผมจะบอกว่าผมโหลดเสร็จแล้วแหละ อ่ะ ผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ นี่ Signal Iduna Park ครับ โอเค ผมซูม คือมีหลายคนนะครับ บอกว่าทำไมมึงไม่ใช้โปรแกรมอัด ในคอมมึงไปเลยนะครับ มันจะได้ชัดกว่านะครับ แล้วมือมึงก็ไม่สั่นเหมือนแผ่นดินไหวนะครับ คืออยากจะบอกว่า กูอนุรักษ์นิยมนะครับ คลิปแรกที่กูทำเนี่ย กูใช้มือถือนะครับ เพราะฉะนั้นอีก10คลิป อีก100คลิป กูจะใช้มือถืออยู่เงี้ยครับ ว่าแม่งเท่ดีออก ไม่เห็นมีใครแม่งอัดคลิปแบบนี้เลย เฮ้ย มีดิ มีดิ มีที่มันหอบๆแอบทำอยู่อะที่มันเลียนแบบอยู่อะเออ นั่นแหละ โอเค พอได้ตัวนี้มาปุ๊บเราแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์เลย แตกไฟล์นี่คงไม่ต้องสอนนะครับ ว่าทำยังไง ทำไม่เป็นก็ลบเกมทิ้งเถอะครับ โอเค ผมแตกไฟล์แล้ว แตกไฟล์มาจะได้อันนี้ครับ นี่เขาไม่เห็นลุนรูขุมขน Signal Iduna Park โอเค นี่ไฟล์ข้างในเป็นอย่างนี้ครับ โอเคเดี๋ยวนะผมจะเข้าไปวิธีการทำเริ่มแล้วนะครับ เข้าไปที่ Kit Server ครับ แล้วเข้ามาตรงนี้นะครับ พอเข้ามาถึงหน้านี้ปุ๊บ เข้า Kit Server ปุ๊บ กด New Folder ครับ นี่ และสร้างขึ้นมานะครับว่า PESEDIT แป๊บนึงนะครับ ผมจำที่เขาสอนไม่ได้ แป๊บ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  หน้าแตกครับ ลืม อ่ะ สร้างโฟลเดอร์นี้ขึ้นมาครับ PESEDIT แล้วก็ Stadium นะครับ นี่ก๊อปอันนี้มาเลย อย่าไปโดนฟันหนูนะครับโดนหนูเฉาะ อ่ะ เข้ามาที่ Kit Server 13 นะครับ แล้วก็ตั้งโฟลเดอร์ใหม่ครับ rename มานะครับ ว่า PESEDIT Stadium ครับ อ่ะ ดูกันชัดๆครับ นี่ PESEDIT Stadium โอเค พอ PESEDIT Stadium ขึ้นมาปุ๊บ คลิกเข้ามานะครับ คลิกเข้ามา มันจะขาวๆอย่างนี้ครับ เราสร้างไฟล์ txt ขึ้นมา 1 ไฟล์ครับ อ่ะ สร้างขึ้นมา 1 อันนะครับ แล้วเปลี่ยนชื่อเป็น list ครับ นี่ครับ เราจะได้ไฟล์ list มา 1 อันนะครับ โอเค หลังจากนั้นเรากลับไปที่ไฟล์ที่เราโหลดมาครับ คือสนาม Signal Iduna Park ครับ คลิกเข้ามานะครับ มันจะมีอยู่อย่างนี้นะครับ มันจะมี เนี่ย ไฟล์อยู่ข้างในนี้นะครับ Signal Dummy Name แล้วก็ Preview นะครับ เราเอา Signal Iduna Park นะครับ มาไว้ในโฟลเดอร์นี้เลยครับ ย้ายเข้ามาครับ นี่ตอนนี้ผมย้ายเข้ามานะครับ ดู URL ข้างบนนะครับ ผมย้ายเข้ามาเรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นก็เอา dummy name แล้วก็ preview ย้ายตามเข้ามา โอเค ตามจริงจะย้ายเข้ามาทีเดียวเลยก็ได้นะครับ แต่ผมกลัวไม่เข้าใจนะครับ ผมเลยทำ ทีเดียว แล้วทีนี้ตรง list ครับ อ้าว กดผิดอันชิบหาย เมาส์ลื่น รอแป๊บ รอแป๊บครับ โทษที sorry GOM ผมขึ้นอีก โอ้ เวรกรรม โอเค ไม่ต้องสนใจมัน มาที่ list นะครับ คลิกเข้าไปที่ list คลิกเข้ามาที่ list เนี่ย มันจะเป็นขาวๆเงี้ยครับ เราก๊อปชื่อสนามไปเลยครับ นี่ คลิกขวาครับ แล้วก็ rename มัน เสร็จแล้ว copy ครับ copy ไปปุ๊บ เอามาวางตรงไฟล์ที่ชื่อว่า list paste ไปเลย นี่ ดูให้ชัดๆ เสร็จแล้วกด save กด save เสร็จแล้ว เรากลับไปที่ ตัวเกมใหม่นะครับ แล้วเราไปที่ PESEDIT แล้วไปที่ Stadium มาที่ Stadium นะครับ ไอ้ยา นี่แหละครับ Signal Iduna Park นะครับ ที่ผมโหลดเอาไว้เมื่อสักครู่มาแล้วครับ วิธีการสลับมันนะครับ โอ้ย มือสั่น สั่นอะไรนักหนา มาตรงนี้ครับ ช่องตรงนี้คือเราจะเลือกไปแทนที่สนามอะไรนะครับ อยากให้สนามไหนหลุดออกไปนะครับ รอบนี้ผมจะเอามาแทนสนามโรสปาร์คแล้วกันครับ สนามแม่งกากไม่มีใครใช้ อ่ะ เสร็จแล้วคลิกที่ภาพ แล้วรอนะครับ ถ้าทำถูกวิธีจะไม่เด้งนะครับ นี่ครับ ถูกวิธีครับ successful switch to Signal Iduna Park โอ้โห อังกฤษแอดมินขั้นเทพนะครับ อ่ะ แล้วกดโอเคครับ แค่นี้ครับ เราสวิตช์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราไปดูกันครับ ผมจะเข้าเกมมานะครับ ขออนุญาตเข้าเกมสักครู่ครับ อ่ะ เข้าเกมละ อุ้ย เห็นเงาแอดมินด้วย รอมันหมุนก่อนนะครับ พ่อแม่พี่น้อง มาแล้วโคนามิมาแล้วนะครับ โอเค โยรอต่อไป ถ่ายกลางวันเนี่ยแสงมันเข้านะครับผมไม่อยากถ่ายตอนวันเลยนะครับเพราะมันจะสะท้อนจอนะครับ มีคนทนไม่ไหวบอกให้รีบๆทำนะครับผมก็รีบๆทำนะครับจะได้เสร็จไวๆอยากดูนะครับทำให้ครับเดี๋ยวจะหาว่าเล่นตัวนะครับเก่งแล้วเสือกกัก โอ้รองเท้าเต็มเลย อ่ะมาที่แมตช์ Exhibition แล้วกันครับ เชลซีเจอแล้วครับ เชลซีเจอแมนยูแล้วกันครับ อ่ะมาที่ stadium เมื่อกี้ผมเอาสนามไปแทนโรสปาร์คนะครับ นี่ครับสนามมาแล้วครับ Signal Iduna Park ครับเป็นไงล่ะครับเจ๋งบล่า อ่ะผมจะลองเล่นดูนะครับว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า โอ้ยเพลงดังยิบหาย นี่ครับสนาม Signal Iduna Park มาแล้วครับสวยสดงดงามครับ
It's John Champion here, and this the voice of Jim Baker.
เอ้าเทอรี่โดนแบนไม่ใช่เห รอวะมาได้ไงวะโอ้เหยียด ผิว
Hi, John. Hi, everyone. I'm really looking forward to this match.
โอเคดูแค่นี้พอข้ามต่อไปครับข้ามไปเลย เป็นไงครับเนี่ยวิธีการสวิตช์แบบง่ายๆนะครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับการใช้ PES Stadium Switcher นะครับตัวใหม่ที่เพิ่งออกมา และทีนี้ครับปัญหาอันใหญ่หลวงของ patch 2.2 ครับก็คือคนที่มันเด้งนะครับ ปัญหาคนที่มันเด้งเนี่ย ผมจะพูดเอาเลยแล้วกันนะครับผมไม่ขอทำเป็นคลิปหรือว่าอะไรนะครับ คือปัญหาเนี่ยครับมันเกิดจากการที่เราอะไปลงพวก boost pack นะครับ boost pack ก็คือพวกรองเท้าอะไรพวกนี้ครับ จำที่ผมให้ลงรองเท้าได้ไหมครับก็คือพวก boost pack by Hernandez นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดู เนี่ยครับ ใครที่ลงพวก boost pack ไว้นะครับแล้วไป save แล้วเล่น ML มาตั้งแต่ 2.1 นะครับแล้วลง boost pack ไปด้วยเนี่ยแล้ว save เอาไว้ save มันยังจำได้นะครับว่ารองเท้าคุณมีอะไร patch คุณลงอะไรเพิ่มเติมไปนะครับ พอคุณลบ kit server ออกนะครับตอนที่คุณลง patch 2.2 นะครับเขาจะบังคับให้คุณลบ kit server 2.2 ทิ้งไปนะครับ คุณก็ลบทิ้งไปหมดครับพอคุณลบทิ้งไปหมดแล้วคุณลงใหม่ ไอ้รองเท้าไอ้ที่คุณปรับไว้ครับรอยสักหาเหวอะไรครับรองเท้ากางเกงเสื้อผ้าหน้าผมโอ้ยสารพัดไม่รู้จะแต่งอะไรนักหนาเบคแคมหาอะไรเนี่ย มันหายหมดครับ แต่เผอิญว่า save เกมของคุณนะครับมัน save ไปแล้วครับมัน save ข้อมูลไปแล้วพอคุณมาลง 2.2 เนี่ยมันหา database ไม่เจอครับ พอมาเล่นมาเจอรองเท้าอะไรมันเด้งครับไม่ว่าจะเป็นไม่ต้อง auto save หรอกครับตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นเฉพาะตอน auto save นะครับแต่จริงมันเป็นตั้งแต่ตอนเลือกตัวเลยครับมันเด้งเลยครับมันไม่ขึ้น preview ให้ครับ ซึ่งวิธีแก้นะครับ คือคุณก็ลง patch PESEDIT 2013 patch 2.2 ตามปกติครับ พอคุณลงเสร็จปุ๊บ อย่าลืมลบ kit server ทิ้งนะครับ พอคุณลบเสร็จปุ๊บ คุณลงก่อนหน้าเนี้ย patch ก่อนอ่ะ คุณลงอะไรไว้บ้างอ่ะ คุณลงซ้ำกลับไปให้หมดครับ อย่างของผมเนี่ย patch 2.1 ผมลง Boost Pack V2 ไว้นะครับ ของ e n a n d e s ผมลบ kit server ทิ้งไปแล้ว Boost Pack ตัวนี้จะหายไป แล้วผมเล่นแล้วเด้งนะครับ ทีนี้ผมลง 2.2 ปุ๊บ ผมต้องตามมาลงตัวนี้ใหม่ นี่ครับ ผมต้องตามมาลงตัวนี้ใหม่ซ้ำเข้าไปทีหลัง เสร็จแล้วนะครับ เราจะมีตัว edit นะครับ ที่เพจ edit ให้มานะครับโหลดได้ที่หน้าเพจนะครับ เอาไปใส่ที่ my document นะครับ นี่ my document แล้วก็ Konami นะครับ PES 2013 นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ save นะครับ หลังจากนั้นคุณเอาไฟล์ edit นะครับ ยัดเข้าไปแทนที่ครับ แล้วคุณโหลด ML เล่นใหม่นะครับ แล้วคุณโหลด ML ที่คุณเคยเล่นไว้นะครับ ทีนี้มันจะเซฟได้นะครับ ทีนี้มันก็จะไม่เด้งครับ หมดปัญหาการเด้ง 100% ครับ ผมมั่นใจ ถ้ายังเด้งอยู่อีกคงเป็นที่ตัวเกมนะครับ ที่พวกคุณไปลงของพวก Skid Row อะไรกันมาไว้ครับ มันถึงมีปัญหานะครับ หวังว่าคงเข้าใจกันแล้วนะครับ ก็ฟังกันให้ดีๆแล้วกัน แล้วก็ส่วนกำหนดการของ PES THAI นะครับ patch นะครับ PES TS patch 1.0 นะครับ เนี่ยรายละเอียดต่างๆผมปล่อยมาให้หมดแล้วนะครับ เป็นพวกคอนเซปต์อะไรพวกนี้ก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการจัดทำนะครับสำหรับคนที่ถามเข้ามาว่าเมื่อไหร่จะออกนะครับ มึงมายั่วกูทุกวันเมื่อไหร่มันจะเสร็จนะครับ คืออยากบอกว่ารายละเอียดทั้งหมดในหน้ากระดานเนี้ยเสร็จเกือบหมดแล้วครับ แม่งเหลือแค่แปลภาษาไทยครับ คือกำหนดการเนี่ยว่าจะปล่อยประมาณสิ้นเดือนพฤศจิกครับ ไม่ก็ต้นเดือนธันวาครับ อีกประมาณเดือนนึงครับ คือผมไม่ใช่พ่อมดนะครับ ที่จะเสกรายได้ไวๆแป๊บเดียวนะครับ มีกันอยู่8คนครับแอดมิน ก็แปลกันหัวบานเลยนะครับ ไม่รวมพวกทำหน้าหาเหี่ยวว่าทำมาแม่งบ่นอีกไม่เหมือน โอ้โห อยากให้มึงมาทำมันเองจริงๆ ก็ประมาณสิ้นเดือนหน้าครับ สิ้นเดือนเนี้ยน่าจะมีข่าวดีนะครับ ไว้เดี๋ยวมีอะไรผมก็จะมาบอกอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ส่วนเว็บบอร์ด ใครมีปัญหาอะไรนะครับ พวกเกมเด้งอะไรผมทำหมวด help ไว้แล้วนะครับ หมวด help นี่เป็นแอดมินซันกิคุงนะครับ เขามีหน้าที่ดูแลอยู่นะครับ ก็ไม่รู้แม่งหายไปไหนช่วงนี้ ก็จะมีบอกหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก kit server ไม่เด้งลงแล้วโลโก้ไม่เปลี่ยนอะไรพวกนี้มีหมดครับ เรามีทำมาให้หมดแล้วนะครับ ใน help นะครับ ลองคลิกเข้าไปอ่านกันดูเองนะครับ ก็ผมไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนที่เล่น PES จะมีความสุขนะครับ แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับ ผมขอจบการอะไรดีวะ ช่วยเหลือแล้วกันครับแบบการแบ่งปันครับ ให้กับเพื่อนๆทุกคนไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ และแล้วก็ถึงเวลาอันเบาะเหม็งเบาะเหม็งเบาะเหม็งแล้วนะครับ กับผมขอกราบสวัสดีและลาไปก่อน สวัสดีครับ